สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนที่เข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นของมี่นะคะ เข้ามาแล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับมี่ด้วยจ้า โอเคนะคะ ก็ขอมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับคุณตั้มเนาะ มี่ก็ได้ติดตามเพจของคุณตั้ม แล้วก็คุณตั้มก็มีการโพสต์ อะไรหลายๆอย่างนะคะ ทำให้เรามีความรู้สึกสะท้อนใจ คุณตั้มเนี่ยก็โดนหมายเรียกนะคะ ให้ไปรับทราบข้อกล่าวหา ตั้งแต่ ปลายเดือนธันวาคม แล้วหลังจากนั้นเนี่ยคุณตั้มก็เตรียมตัว แต่พอผ่านพ้นช่วง ปีใหม่ นะคะ ช่วงคาบเกี่ยว ก็ปรากฏว่าคุณตั้มเนี่ยก็ได้รับจดหมายจากทางราชการนะคะ ก็คือสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยแหละ เพื่อที่จะเพิ่มเติมในเรื่องของคดีเข้าไปอีก หลังจากนั้นเนี่ยชีวิตคุณตั้มก็เหมือนแขวนอยู่บนเส้นด้ายอะเนาะ เพราะว่าคุณตั้มเนี่ย ปัจจุบันเนี่ยก็ไม่ได้เป็นพนักงานประจำแล้ว คือก่อนหน้านี้เนี่ยนะคุณตั้มก็ทำงานเป็นพนักงานประจำเนี่ยแหละ แต่คุณตั้มบอกว่าเคยมีคนบอกเอาไว้นะคะว่าคนนิสัยอย่างคุณตั้มเนี่ยคือไม่เหมาะกับการทำงาน ตามบริษัทอะนะ ก็คือน่าจะไปเป็น ประกอบอาชีพอะไรที่เหมือนเป็นส่วนตัวนะ อาจจะเป็นไปได้ คือมี่ก็ไม่ได้รู้จักคุณตั้มเหมือนเนาะ แต่ว่าการที่มีคนรู้จักพูดลักษณะแบบนี้อาจจะเป็นไปได้ว่าคุณตั้มเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัว อาจจะชอบอยู่คนเดียวหรืออะไรประมาณนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคือคนที่นิสัยแบบนี้ก็คืออาจจะไม่เหมาะกับการเข้าสังคม คืออาจจะน่าจะเป็นทำธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งที่ที่ที่ทำโดยตัวคนเดียวอะนะ ก็อาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ แล้วก็ ทำให้คุณตั้มเนี่ยก็ก็โดนคดีด้วยเนาะ มาวาดรูปเกี่ยวกับการเมืองอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยทำให้โดนคดีทางด้านการเมืองไป แล้วก็หลายๆอย่างก็ผนวกกันเข้ามา ก็เลยทำให้คุณตั้มเนี่ย ไม่ได้ทำงานประจำแล้วนะคะ แต่ว่า ก็เอาดีทางด้านของการวาดรูปนะ เป็นเป็นสิ่งที่คุณตั้มเนี่ยชอบ แล้วก็คุณตั้มก็ เหมือนกับมีภาวะของการซึมเศร้าด้วย อันนี้เราเข้าใจเพราะว่าทุกวันนี้มีคนเป็นเยอะมากเลยนะ มี่ก็ไม่อยากให้ใครที่ไม่เข้าใจแล้วไปไป ซ้ำเติม เพราะว่า มัน มันไม่สามารถที่จะเอาธรรมะเยียวยาหรือว่าอย่าคิดมากหรือว่าสู้ๆนะอะไรแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้นะเพราะว่ามันเกิดมาจากสารบางอย่างในในร่างกายนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าใครไม่เข้าใจเนี่ยคือเฉยดีกว่า อย่าอย่าไปพูดหรือว่าอย่าไปบอกว่าเอออ่อนแอว่ะอะไรเงี้ยไม่ใช่นะเพราะมันไม่สามารถที่จะ control ตัวเองได้อันนี้ก็อยากให้หลายๆคนเนี่ยเข้าใจตรงนี้ด้วยคุณตั้มก็ก็ใช้ชีวิตมาเหมือนกับแบบแขวนอยู่บนเส้นด้ายเพราะว่าพวกสลิ่มเนี่ยก็จะซ้ำเติมเขาอยู่แล้วแหละว่าเออคุณตั้มเนี่ยแสหาเรื่องบ้าง หรือว่าทำตัวเองบ้างอะไรแบบเนี้ยคือมัน มันพอเราได้รับรู้นี้เราเราก็รู้สึกเสียใจเราก็สงสารเขานะเออแต่ว่าเขาก็พยายามที่จะทำในสิ่งที่ตัวเองทำได้ก็คือก็วาดรูปนะคะแล้วก็ จะบอกว่าเป็นการเป็นการวาดรูปเพื่อที่จะแลก แลกแลกกับแลกกับการ สนับสนุนก็ได้นะเพราะว่าคุณตั้มเนี่ยก็พยายามที่จะประชาสัมพันธ์เนาะว่าเขาเนี่ยไม่ไม่ได้มีรายได้อะไรเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดว่าใครนะคะเห็นว่าคุณตั้มเนี่ยเขา เอ่อทำเพื่อการเมืองหรือว่าทำทำเพื่อประชาธิปไตยเนี่ยก็ตามที่ทุกคนได้เห็นบนหน้าจอเลยนะคะว่า สามารถที่จะสนับสนุนคุณตั้มได้เนาะเพราะว่ามีอ่านแล้วรู้สึก รู้สึกหดหู่นะเพราะเขาเขาก็พูดอะนะว่าเขาก็พยายามพูดติดตลกอะว่า เขาสัญญานะว่าถ้าเกิดเขาเข้าไปในเรือนจำแล้วเนี่ยเขาจะไม่ไป ทำอะไรเกี่ยวกับ น้องชายเขาอะไรแบบเนี้ยคือทุกคนย่อมทราบอยู่แล้วนะว่า ชีวิตที่ผ่านคุกผ่านตารางในสมัยก่อนน่ะส่วนใหญ่ก็จะมีประเภทนี้สักกันเองบ้างหรือว่าทำอะไรเกี่ยวกับร่างกายอะไรเงี้ยเขาก็พูดติดตลกนี่คิดว่ามันมันเหมือนกับว่ามันเป็นหนทางเดียวที่เขา เขาจะรู้สึก แบบผ่อนคลายไงเพราะว่า นี่มองดูแล้วคือคุณตั้มเนี่ยเขาเป็นคนที่เออน่าจะเป็นเป็นคนเงียบๆแล้วก็ เหมือนเหมือนที่มีคนทักเอาไว้ว่าเออเขาควรที่จะทำ แบบไม่ไม่เหมาะกับการทำงานเอ่อบริษัทหรืออะไรประมาณนี้ก็ก็น่าจะเป็นคนที่มีโรคส่วนตัวสูงอะไรประมาณนี้แล้วก็มีภาวะของการซึมเศร้าด้วยอะไรแบบนี้เออเขาก็เลยพยายามจะหาอะไรที่เหมือนโจ๊กตัวเองอ่ะเพราะว่าเขาก็พูดเลยว่าเขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะมีอิสรภาพนานแค่ไหน ดีไม่ดีเนี่ยเดี๋ยวเขาอาจจะต้อง เข้าเรือนจำก็ได้นะใครๆก็ รู้สึกสมน้ำหน้าเขาอะไรประมาณนี้อันนี้คือเขาพูดเอาไว้เนาะตามที่ทุกคนเห็นบนหน้าจอเลยสุดท้ายแล้วนะคะคุณตั้มเนี่ย ก็ไปขึ้นศาลวันนี้เนี่ยแหละนะคะ หลายๆคนก็ไปให้กำลังใจกันด้วย ก็ผลปรากฏนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูกัน อันนี้ก็จะเป็นข่าวของทางสื่อประชาไทยนะคะ บอกว่าอัยการเนี่ยมีความเห็นให้พนักงานสอบสวนได้แจ้งตั้มนะคะ ในข้อหามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอม กรณีที่ถูกกล่าวหาว่าเป็นแอดมินเพจคนกลมคนเหลี่ยม ในการวาดภาพการ์ตูนล้อเลียนสถาบันพระมหากษัตริย์ แล้วก็ส่งผลทำให้ตอนนี้เนี่ยคุณตั้มถูกดำเนินคดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง นะคะ จำนวน สี่ โพสต์ ในวันที่ แปด นะคะ วันนี้เนี่ยแหละก็คือที่ศูนย์รับแจ้งความ กองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางนะคะ เมื่อเวลาประมาณ สิบโมงครึ่งนะคะ คุณตั้ม เป็น ผู้ชายนะคะ ในวัย สี่สิบหก ปีก็เดินทางเข้าไปพบรองสอบสวนนะ เพื่อรับทราบข้อกล่าวหา ในมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอม จากการถูกกล่าวหา ว่าทำเกี่ยวกับเพจนี้แหละนะคะ คนกลมคนเหลี่ยม แล้วก็เป็น เป็นการวาดภาพการ์ตูนล้อการเมือง แล้วก็บอกว่าพบว่ามีการวาดภาพการ์ตูนเกี่ยวกับสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ลงในเพจจำนวน สี่ โพสต์ สำหรับในคดีนี้นะคะ มีคุณระพีพงษ์ชัยยารัตน์ หรือว่าฉายาของเขาก็คือคุณพงษ์วังชาย ของกลุ่มสปปสนะคะ เป็นผู้แจ้งความร้องทุกข์ กับทางปอท เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า โอ้ ก็คือปีกว่ามาแล้วข้ามปีมาเลยนะ ข้ามสอง จะสองปีอยู่แล้วด้วยซ้ำนะ ก็คือประมาณปีกว่า เพื่อดำเนินคดีกับเพจนี้นะคะ โดยที่ว่า หมิ่นประมาทกษัตริย์ โดยทางปอทนะคะ สอบสวนจนเชื่อว่าคุณตั้มเนี่ยเป็นแอดมินเพจจริง จึงได้ส่งหมายเรียกมาให้คุณตั้มมารายงานตัวในวันที่ สิบแปด กรกฎาคม ปี หกห้า แล้วก็เบื้องต้นนะคะ ก็ได้แจ้งตามที่เราบอกเลยก็คือมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง แล้วก็พรบคอมด้วย อย่างไรก็ตามนะคะ วันนี้วันที่ แปด ตั้มก็ได้ไป รับหมายเรียกนะ แจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติม เนื่องจากอัยการเนี่ยส่งความเห็น โดยพิจารณาให้ทางพนักงานสอบสวนได้แจ้งข้อกล่าวหาครบถ้วนเลยก็คือ สี่ กรรมนะคะ สี่ โพสต์ โดยรายละเอียดของโพสต์นะมีดังต่อไปนี้ หนึ่ง การ์ตูนล้อคล้ายว่าเป็นธุรกิจครอบครัวเหมือนกับตระกูลชินวัตร ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคมในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ เวลาประมาณ ห้าโมงสิบแปด นาทีได้มีการโพสต์ข้อความว่า ตัวการ์ตูนและเหตุการณ์ในเพจเป็นเพียงแค่การสมมุติขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น พร้อมกับลงรูปวาดการ์ตูนที่มีการแบ่งเป็นสองช่อง ลักษณะแนวตั้งจำนวนหนึ่งภาพ โดยช่องแรกเนี่ยเป็นตัวการ์ตูนห้าตัว ตัวแรกทางซ้ายมือมีใบหน้าละไม้คล้ายคลึงกับทักษิณชินวัตร อุ๊งอิ๊ง แล้วก็ยิ่งลักษณ์ แล้วก็มีการ์ตูนผู้หญิงอีกสองคนสวมเสื้อเหลือง มีกล่องข้อความลักษณะเป็นคำพูด มีข้อความว่า ฮ่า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  ส่งต่อกันเป็นทอดๆธุรกิจครอบครัว ส่วนในช่องที่สองเป็นภาพการ์ตูนคล้ายพระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ และตัวการ์ตูนเพศหญิงสองคนทำท่าหมอบกราบอยู่ด้านข้าง โดยผู้กล่าวหาได้มองเห็นว่าโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเป็นการพูดหรือว่าแสดงท่าทางเยาะเย้ยต่อ พระมหากษัตริย์ในราชวงศ์จักรี ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่งถึงรัชกาลที่สิบ ว่าเป็นธุรกิจครอบครัวส่งต่อกันเป็นทอดๆ เป็นการเปรียบเทียบ แล้วก็สื่อถึงการเมืองว่าคล้ายกับครอบครัวของทักษิณชินวัตร ผู้กล่าวหาได้มีการระบุว่าทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยเป็นการสืบราชสันตติวงศ์ก็คือสืบราชสมบัติเนี่ยแหละที่ถูกต้องตามกฎมนเทียนบานทำให้เข้าใจได้ว่าการสืบราชสมบัตินั้นเป็นธุรกิจครอบครัวที่สืบต่อกันมาเป็นรุ่นสู่รุ่นเพื่อหาประโยชน์ ของประเทศชาติให้แก่พวกพ้องของตนเอง นับได้ว่าเป็นการใส่ร้ายพระมหากษัตริย์แล้วก็สถาบันพระมหากษัตริย์ว่าเป็นการสืบราชสมบัตินั้นเปรียบเสมือนเป็นธุรกิจครอบครัว ซึ่งเป็นเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ ของคนในครอบครัวโดยมีการมุ่งหวังกำไรจากประเทศชาติแล้วก็ประชาชน นับว่าเป็นการดูหมิ่นพระเกียรติแล้วก็หมิ่นพระบรมเดชานุภาพ ทั้งนี้เนี่ย โดยประการที่น่าจะทำให้ รัชกาลที่สิบเสื่อมเสียเกียรติแล้วก็ถูกดูหมิ่นเจตนาทำให้ประชาชนนั้นเสื่อมศรัทธาไม่เคารพสักการะ สอง การ์ตูนที่ล้อคล้ายกับรัชกาลที่เก้า หก รัชกาลที่แปด เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม ปี พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา เก้านาฬิกาสี่สิบแปดนาที โพสต์ข้อความที่ว่าไม่มีใคร ร้ายเท่าน้องเล็ก ตัวการ์ตูนเหตุการณ์ในเพจเป็นเพียงแค่การสมมุติขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ในช่องแรกเนี่ยจะเป็นตัวการ์ตูนที่มีใบหน้าคล้ายรัชกาลที่เก้า ส่วนช่องที่สองมีตัวการ์ตูนที่มีใบหน้าคล้ายรัชกาลที่แปด และช่องที่สามมีตัวการ์ตูนที่มีใบหน้าคล้ายรัชกาลที่เก้าสวมเสื้อขาวทำท่ายอยักษ์ แล้วก็อาวุธชนิดหนึ่ง โดยคุณพงษ์วังชัยได้มองเห็นว่าเป็นการใส่ร้ายดูหมิ่นพระเกียรติของรัชกาลที่เก้ารวมถึงเป็นการบิดเบือนความจริงอีกด้วย สาม การ์ตูนล้อคล้ายสื่อรัชกาลที่เก้าในกรณีสวรรคตรัชกาลที่แปด เมื่อวันที่เก้ามิถุนายนในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา บ่ายสองสามสิบเจ็ดนาที มีการโพสต์ข้อความว่า เล็ก ยิงพี่ทำไม เป็นตัวการ์ตูนแล้วก็เหตุการณ์ในเพจเป็นเพียงแค่การสมมุติขึ้นเพื่อแสดงความบันเทิงเท่านั้น ผู้กล่าวหาได้มองเห็นว่าผู้โพสต์เนี่ยต้องการที่จะสื่อให้เห็นถึงว่าการ์ตูนที่มีใบหน้าละม้ายคล้ายคลึงกับรัชกาลที่แปด สนทนากับการ์ตูนที่มีใบหน้าคล้ายรัชกาลที่เก้าซึ่งเป็นการสร้างข้อมูลที่บิดเบือนไม่ถูกต้อง เพื่อให้บุคคลที่พบเห็นได้เข้าใจว่าเหตุการณ์สวรรคตของรัชกาลที่แปดนั้นเกิดจากรัชกาลที่เก้า รวมทั้งในภาพช่องสุดท้ายมีการ์ตูนที่มีใบหน้าคล้ายอาจารย์สมศักดิ์เจียมซึ่งเป็นบุคคลที่มักจะพูดถึงหรือว่ามีการกล่าวอ้างเรื่องราวเกี่ยวกับการสวรรคตของรัชกาลที่แปดซึ่งโพสต์ดังกล่าวเนี่ยเป็นการใส่ร้ายดูหมิ่นพระเกียรติของรัชกาลที่เก้ารวมถึงการบิดเบือนความจริงอีกด้วย สี่ การ์ตูนล้อคล้ายเสียดสีรัชกาลที่สิบ เมื่อวันที่สามสิบเอ็ดพฤษภาคมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้าในเวลา เจ็ดนาฬิกาแปดนาทีโพสต์ข้อความว่า เฝ้าไปนะดา ตัวการ์ตูนและเหตุการณ์ในเพจเป็นเพียงแค่การสมมุติขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ผู้กล่าวหาเห็นว่าผู้โพสต์ต้องการสื่อให้บุคคลที่พบเห็นได้เข้าใจว่ารัชกาลที่สิบทรงไม่มีความห่วงใยประชาชน ไม่มีความสนใจในกิจการบ้านเมืองใดๆแต่กลับเที่ยวเล่นณต่างประเทศซึ่งเป็นการเสียดสีและต้องการด้อยค่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทำให้พระองค์นั้นเสื่อมเสียพระเกียรติแล้วก็ ทำให้ผู้คนนั้นหมดศรัทธาไม่สักการะ ในปัจจุบันส่งผลให้ตอนนี้นะคะคุณตั้มเนี่ยได้ถูกแจ้งข้อกล่าวหามาตราหนึ่งหนึ่งสองแล้วก็พรบคอมในมาตราสิบสี่วงเล็บหนึ่งวงเล็บสามรวมทั้งสิ้นสี่โพสต์สี่กรรมซึ่งทางผู้สื่อข่าวได้ตั้งข้อสังเกตว่าภาพการ์ตูนที่ถูกโพสต์แจ้ง ข้อกล่าวหาในมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพิ่มเติมนั้นนะในโพสต์ที่สองแล้วก็สามที่เพิ่มเติมตอนแรกก็แสดงว่าที่โดนก็คือโพสต์ที่หนึ่งกับโพสต์ที่สี่ แต่เมื่อช่วงปีใหม่เนี่ยก็คือเขามีแจ้งเข้ามาอีกสองคดี บอกว่าเป็นภาพที่เกี่ยวกับคดีรัชกาลที่เก้ากับรัชกาลที่แปด แต่ไม่มีภาพรัชกาลที่สิบอยู่ในตัวการ์ตูน หลังจากแจ้งข้อหา เพิ่มเติมตั้มก็ได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา และจะส่งคำให้การเป็นเอกสารอีกครั้งหนึ่งภายหลังแล้วก็มีการนัด ฟังคำสั่งฟ้องอัยการอีกครั้งหนึ่งในวันที่ ยี่สิบสอง มกราคม ที่สำนักงานอัยการที่ถนนรัชดาภิเษกโดยทางศูนย์ทนายก็ได้มีการระบุว่าก่อนหน้านี้เมื่อวันที่ เจ็ด กรกฎาคมในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลาประมาณ หกนาฬิกาเจ้าหน้าที่ตำรวจนะคะกองบังคับการปราบปราม ก็คือปอท.เนี่ยแหละประมาณทั้งหมด สิบ นายนะคะได้เดินทางไปยังที่พักอาศัยของตั้มเพื่อตรวจค้นแล้วก็ยึดโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องแล้วก็แท็บเล็ตหนึ่งเครื่องพร้อมทั้งเอกสารสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านสำเนาหน้าแรกสมุดบัญชีธนาคารแล้วก็กระดาษโน้ตสรุปเวลาอ่านหนังสือ หลังจากตำรวจตรวจยึดของทั้งหมดไปแล้วนะคะก็ได้คุมตัว ตั้มเนี่ยไปที่ปอท.โดยมีการอ้างว่าเชิญไปพูดคุยเจรจาไม่ได้มีหมายจับแต่อย่างใด แต่ปรากฏว่าเมื่อไปถึงที่ปอท.ตำรวจให้ตั้มนั้นถ่ายภาพ คู่กับอุปกรณ์ของตัวเอง ที่ตำรวจนั้นได้ยึดมาจากบ้านแล้วก็ให้ คือเหมือนกับใช้คำว่าอะไรหว่านล้อมไหมเออตั้มเนี่ยเขาเขาก็ไม่ไม่ทราบข้อมูลมาก่อนไงคือไม่รู้ตื้นลึกหนาบางว่า มันมีส่วนไหนที่ตัวเองนั้นสามารถปฏิเสธได้ก่อน แล้วก็เนี่ยตำรวจก็หว่านล้อมบอกว่าให้ตั้มเนี่ยถ่ายรูปยืนยันเอกสารสิ่งเหล่านั้นก่อนที่จะกลับออกจากปอท.เจ้าหน้าที่ตำรวจก็ได้คืนซิมโทรศัพท์ให้ จากนั้นเนี่ยตำรวจก็ได้พาตั้มกลับถึงบ้านเวลาประมาณ สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีมีการยื่นหมายเรียกในคดีนี้ให้ที่หน้าบ้านพร้อมกับถ่ายรูปขณะที่เซ็นรับอีกด้วยโดยในวันนั้นเนี่ยตั้มเนี่ยถูกคุมตัวอยู่ที่ปอท.ทั้งหมดประมาณหกชั่วโมง ก็จริงๆแล้วคือมันมันไม่ถูกต้องตามขั้นตอนไงแล้วคุณตั้มเนี่ยคือไม่ได้ปรึกษาใครก่อนเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เหมือนกับโดนหลอกอะหรือว่าโดนหว่านล้อมประชาชนที่ไม่ทราบถึงกฎหมายอะไรประมาณนี้นะก็ไปหว่านล้อมเขาให้ทำให้เขาทำอย่างนั้นอย่างนี้นะคะไปถ่ายรูปอะไรแบบนี้ ศูนย์ทนายก็ระบุด้วยว่าสำหรับคดีนี้ถือว่าเป็นคดีจากการแสดงออกแล้วก็แสดงความคิดเห็นทางด้านการเมืองเป็นคดีที่สองของตั้มโดยเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะคุณตั้มได้ถูกดำเนินคดีในกรณีร่วมในเหตุการณ์ฉีกบัตร ออกเสียงประชามติที่หน่วยเลือกตั้ง หน่วยออกเสียงนะคะประชามติเขตบางนาในวันที่เจ็ดสิงหาคมปีห้าเก้าซึ่งต่อมานะคะศาลได้พิพากษาจำคุกเขาแล้วก็จำเลยอีกสองรายในคดีนี้คนละหกเดือนพร้อมทั้งมีการปรับ คนละ หกพัน บาทแต่ลดโทษให้นะคะจำคุกเหลือคนละสี่เดือนแล้วก็ปรับ สี่พัน บาท เนื่องจากให้การเป็นประโยชน์ก็เลยรอลงอาญาแล้วก็ให้ลงโทษการจำคุกเอาไว้ใน ระยะเวลาหนึ่งปี นะคะนี่ก็เป็นข่าวความคืบหน้าของทาง สื่อประชาไทยนะคะก็ต้องขอบคุณมาณที่นี้ด้วยแล้วก็ มาลุ้นกันอีกทีนะคะในวันที่ยี่สิบสองมกรานี้โอ้โหเขาเรียกว่า มันก็ใจตุ้มๆต่อมๆอะเนอะเพราะที่ผ่านมาเราก็ทราบกันอยู่แล้วว่า เขาก็ไม่ค่อยจะเป็นมิตรกับทางคนที่ไปล้อเลียนสถาบันสักเท่าไหร่แล้วก็ในเคสเนี้ยก็คือสปปสนะคะเจ้าเดิมหรือว่าคุณพงษ์วังชัยก็คือคณะเดียวกันกับทางคุณอานนท์กลิ่นแก้วเนี่ยแหละแล้ว คุณพงษ์วังชัยเนี่ยก็คือเป็นคนที่ปรากฏตัวอยู่ในวันที่ไล่ล่าบาสจำได้ไหมเอ่ยที่บาสขึ้นไปนั่งบนคำว่าทรงพระเจริญน่ะแล้วคนที่ โวกเวกโวยวายจะวิ่งเข้าไปทำร้ายคุณบาสเนี่ยเออที่บอกจะลากมันลงมาก็ผู้ชายคนนี้แหละนะคะชื่อคุณพงษ์วังชัย ก็ ต้องมาติดตามกันตอนต่อไปนะคะก็ ลุ้นกันในสิ้นเดือนนะคะก็ ขอรายงานแต่เพียงเท่านี้ค่ะก็อย่าลืมนะคะสามารถไปให้กำลังใจหรือว่าสนับสนุนคุณตั้มได้ตามที่ระบุเอาไว้ในหน้าจอเลยนะคะขอบคุณทุกคนสำหรับการเข้ามารับฟังคลิปข่าวสั้นนะคะแล้วก็อย่าลืมนะคะช่วยกันแสดงความคิดเห็นแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยจ้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ